สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมาจัด tier list ไดโนเสาร์อืมหนึ่งไม่พูดเสียเวลาเริ่มเลย ตัวแรกเวโรซิแรปเตอร์ให้ ชอบนะ ชอบอยู่ อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ลืม ลืมชื่ออะไร เอ่มผมให้ เนื่องจากใจผม ผมชอบไดโนเสาร์กินพืช เอ่อ เอา นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็พี่ อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่ไดโนเสาร์อ่ะ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ช่างมัน อืม ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์จะอยู่ตืดอะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็ด้วย แป๊บนึงนะท่านผู้ชม อ่ะ มา ฟอสซิลมาขนาดนี้ไม่รู้ หาก่อน เอ่ม เอ่อ โคตรกากเลยฮะ ฟอสซิลทำอะไรไม่ได้ อะไรเนี่ย อืม เทอริซิโนซอรัส เก่ง โคตรเก่ง หมายถึงในเช่น Jurassic World เก่ง ชอบนะ เออฮะ มันตรงนี้ตรงนี้ดิ เออ ต่อ อืม นี่ ชอบนะ สามตัวเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ หัวขาด ไม่เอาหัวขาด ไม่เอา อะไรวะเนี่ย อ่ะ มันต้องอยู่ตรงนี้ หัวขาด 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 เออเชี่ยเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ ระบบทีนี้มันแปลกๆนะ ในโทรศัพท์อะ โอ้ ไดโลโฟซอรัส ไดโลโฟซอรัส นี่ตัวเราจะได้ที่หนึ่งไหม โอ้ ไดเมโทดอน ไป ในใจผมชอบไดเมโทดอนมาก นี่ด้วย อะแพโตซอรัส เฮ้ย ไดโนเสาร์ตัวนั้นที่ทุกคนพบ เอาไป ดิโปโดคัส เฮ้ย อืม มันเยอะจังวะ อ่ะ สักตัวก็ได้ อ่ะ ชอบนะ ชอบนะ ไปก่อน โอ้ ท่านผู้ชมบอกคิดละ อีนี่มันอะไรวะ สไปโนเหรอ สไปโน อ่ำ อ่ำมันอะ ทีเล็ก ทีเล็ก ชอบนะ ไม่ได้ชอบที่สุดอะ เลื่อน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  ลงมา เอ่ม เอ่อ มีตัวอะไรอีกไหม เลื่อนก่อน โอ้ เจ้า เอ่อ แล้วว่าลืมชื่อ ซีโรไฟซิส ซีโรไฟซิส อ่ำ แพ็คคีเซฟาโลซอรัส อ่าเหมือนกัน ไลโอโพลดอน ชอบนะ พีอีโอแรปเตอร์หรือเปล่าวะ หรือว่า หาชื่ออีกแล้ว ท่านผู้ชมมาแป๊บนึงนะ ผมหาชื่อก่อนผมลืม คอมซอกนาทัศ น่าจะ เอิ่ม เอิ่ม เยอะจังวะ ไทรเซราทอป ไทรเซราทอปเอา ฮะชื่ออะไรนะ อะไรเนี่ย เอา เอาเอาเฮ้ย ไทรเซราทอปหาย มา ไอตัวนี้ไม่รู้จักลืมชื่อ เอ่อ ไม่มีตัวอะไรที่โดนเรียกว่ากากเลยอ่ะ อันนี้พันอะไรอ่ะ ไม่รู้ลืมชื่อ เออเหมือนกัน ไอตัวไหนที่ไม่ได้ใส่จะอยู่อันนี้นะ เอ่อ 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 ออกไปเจ้า อันนี้ไม่รู้ หัวขาดอีกแล้ว เจ้านี่เอา ชอบนะไปก่อน สเตโกหัวขาด สเตโกอย่างน้อยก็รู้ว่าสเตโกก็เอาเอ่ม ลืมชื่ออีกแล้วเหรอวะ โอ้โห ไม่ได้อ่านหนังสือมานาน ชื่อว่า เออ สไตลาโกซอรัส อ๋อหายอ่ำไปก่อน ไททันโอโบอาไม่ไม่นับ ตัวสุดท้ายแล้ว เกือบสุดท้ายแล้ว อันนี้ชอบไอเดสามีคนนะชอบหมดอะ เอาเว้ยเว้ยไปไกลไปไกล มามามาเอาไว้หาย เออ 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 ขึ้นไปอยู่นะ จุดสุดท้ายแล้ว ท้าย มัน มันเก่งนะเว้ย แต่ เอาหาย นี่ เอ่มชอบนะ โคตรชอบ ไม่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  ชอบอยู่นะ โอเคแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย